คิว แอนด์ เอ <laughs> ลุงครับ เฮ็ดจังใดมันจะหายปวดฟัน ล่างหรือบนครับท่าน บนก็ได้ล่างก็ได้เดี๋ยวถอดผัวยายก่อน บนนะบนนะ บนก็แถวๆนี้ครับ รู้จักโหนกแก้มไหมนี่โหนกแก้มนี่โหนกโหนกโหนกนูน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 แถวนี้เขาเรียกว่าโหนก <laughs> โอเคไหมนี่กดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหม มันอยู่แถวนี้ครับผม นี่กรามบนนะครับนี่ นี่นี่นี่มาตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม กดมาเลยอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นข้างล่างนี่เนี่ยเขาก็แถวนี้ครับข้างล่าง ตรงนี้สำคัญที่สุดครับตรงนี้ นี่ตรงนี้ ทำแค่นี้เองครับตืดๆแค่นี้เองนะตืดๆตืดๆตืดโอเคนะครับ ฟังไปด้วยฟังเสียงลุงนะครับดื่มน้ำก่อนก็ยิ่งแจ๋วเหมือนแก้วเจรไนนะครับ กดนิ่งๆเอาไว้นะครับ มันสุดเสียงค่อยปล่อย สุดเสียงลุงที่นำให้เนี่ยเสียงป้องเนี่ย พอป้องแล้วก็กดนะครับ สุดเสียงลุงให้ปล่อยปล่อยแล้วหายปวดเลยทันที หายทันทีด้วยนะเอา ไปพร้อม เฮ้ย เฮ้ยมันหายจริงเหรอ นะ ทำตามคำบอกเธอ รับรอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพแน่นอนนะเรื่องนี้ช่วยกันมาเยอะแยะแล้วลุงช่วยก็ไม่รู้จะช่วยไงแล้วนะดีแล้วนะครับที่มาเจอกัน ในจอกลางจอขนาดนี้โอเคนะขอให้ทำได้ผลประการใดก็อย่าลืม พิมพ์มาให้ลุงได้รับแซบหน่อยนะจ๊ะจบข่าวครับผม